เข้าไปร่วมซูมวันนั้นเพราะว่าอาจารย์ติดปฏิบัติของตัวเอง
อะไรนะ
ก็เลยไม่ได้เข้าไป
ใช่ใช่กราบไหมกราบไหม
แล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ติดตามคือพระอาจารย์ต้นเนี่ยอาจารย์ติดตามผลงานท่านมาตลอดในการสอนธรรมะ
น่าจะสมุด
ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าธรรมะที่พระอาจารย์ต้นแสดงเนี่ยก็ค่อนข้างลงรายละเอียดลึกซึ้งรวมทั้งหนังสืออาจารย์ก็อ่าน
กราบได้นะ เดี๋ยวถือให้ ไปเถอะ
ก็มีการพูดคุย
มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว
กันกับหน่วยงานทหารเนี่ยมีเข้ามาดูอาจารย์สอนปฏิบัติหลายรอบแล้วอาจารย์ก็ว่าเอ๊ะหัวเกรียนเข้ามาปกติไม่มีมาทำอะไรวะอะไรเงี้ยนะมาแล้วเข้ามาถ่ายรูปเข้ามา2
พี่หมีไม่อยู่จ้ะอยู่แต่พี่ต้น
ครั้ง 3 ครั้งอย่างเงี้ยนะ ก็จนวันหนึ่งเราก็ปฏิบัติสอนปฏิตามปกติเขาบอกว่าแนวทางมันเข้ากันได้นะแล้วอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์จะไปสอน
ใช่เสียงสดไปเลย บังเอิญโบบะครับมาเจอ
คู่กับพระอาจารย์ต้นอย่างนี้เราไปช่วยพระอาจารย์ต้นจะไหวแล้วอาจารย์ก็ด่ากระจุยกระจายกระโถนก็ปิวแล้วปิวอีกอย่างเงี้ยนะ
พระอาจารย์ต้น
มันจะไปแบบเข้ากันยังไงท่านก็สุภาพสุภาพนะเรารู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้แต่อาจารย์ก็มีการพูดกับทีมงานแล้วก็พูดกับคนที่เข้ามาหาอะไรเงี้ยว่าแต่ความเป็นจริงธรรมเนี่ยมันสอดรับไม่ขัดแย้งในทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาการพิจารณาธรรม
มาวัด มาเจอพระอาจารย์ต้นจ้ะ
เราก็ให้อาจารย์พิจารณาธรรมให้เขาฟังหน่อยอะไรเงี้ยว่าอาจารย์พิจารณาให้ฟังหลักการสอนว่าพิจารณาแบบนี้แบบนี้ เวลาพิจารณาวิปัสสนาธรรมแบบนี้แบบนี้ก็สอนเขาไปว่าเอ้ยมันอันเดียวกันนะอาจารย์อันเนี้ยมันสอนหลักการเดียวกันเลยอะไรเงี้ยอยากให้ลองมาเข้าร่วมโครงการเดียวกันก็จะบอกว่าอันเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเข้าโครงการก็ได้ในมุมมองอาจารย์มองว่าอาจารย์เนี่ยเผยแผ่หลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันอยู่แล้วอย่างล่าสุดเนี่ยอาจารย์ปฏิบัติธรรมเนี่ย 4,000 คนเมื่อวันเดือนที่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงประมาณต้นเดือนแล้วก็วันที่7วันที่8ธันวาเสาร์อาทิตย์เนี่ย สัปดาห์เดือนหน้าต้นเดือนของเดือนธันวาเนี่ยก็จะจัดอีก 4,000 คนคือตอนนี้อาจารย์กระจายวงกว้างมากเพราะว่าคนมันมากมันแห่แหนกันเข้ามาจนเรารับไม่ไหวอย่างเงี้ยเราก็ไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคนมันก็แห่แหนกันเข้ามาเต็มไปหมด
วัดพวงเชียงใหม่นะครับ อาจารย์มากราบพระอาจารย์ต้น
อาจารย์ไปที่ไหนก็มีแต่คนลุมเข้ามาจะไปเดินตรงไหนก็ต้องคอยหลบหน้าหลบตาแล้วหัวมันล้านอย่างเงี้ยมันก็หลบไม่ได้ประเด็นแล้วลูกศิษย์อาจารย์มันก็บอกว่าอาจารย์ใส่วิกไหมอย่างเงี้ยเวลาเดินคนจะได้จำไม่ได้อย่างเงี้ยนะมันก็สรรหานะ คือเดี๋ยวนี้มันเดินไปตรงไหนคนมันรู้บอกมันเห็นบอกมันเรียกเรามันกวักมือเรียกอาจารย์มาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยมันก็เลยแบบชีวิตส่วนตัวมันเหมือนมันหมดไปแล้วมันหายไปแล้ว แต่อย่างน้อยเราก็แม้มันจะเหนื่อยยากลำบากแต่เราก็พยายามทำความเพียรในการที่จะบอกสอนหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้คนมันตื่นตัวตื่นรู้ขึ้นมา แล้วจะเขามองเห็นว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบันเนี่ยช่วยกันขวนขวายในการออกบอกสอนอย่างตัวอย่างพระอาจารย์ต้นอย่างเงี้ยท่านก็ขวนขวายในการออกบอกสอนหลักธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมที่ถูกต้อง ส่วนในสังคมเนี่ยมันมีการตำหนิติติงกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีการด่าทอต่อว่ากันมีการใส่ร้ายป้ายสีกันมีการไม่เห็นด้วยผิดเพียงเล็กน้อยหรือว่าไม่เข้าได้กับตนเองหรือไม่เข้ากับความเห็นของตัวเองที่ตัวเองศึกษาเล่าเรียนมาก็เกิดการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการทะเลาะกันในโลกเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้คนมนุษย์เทวดาเดรัจฉานเปรตที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันมีอยู่แค่2กรณีคือความอิจฉา แล้วก็ความตระหนี่ขี้เหนียวไอ้สองตัวเนี้ยมันทำให้คนในโลกเนี่ยทะเลาะกันได้อิจฉากัน เห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ก็เลยทะเลาะกันกับอีกสองเนี่ยคือความตระหนี่ มันมัจฉริยะมันตระหนี่มันขี้เหนียวมันไม่ยอมแบ่งปันสิ่งอื่นเนี่ยให้แก่กันและกันมันเลยเกิดการทะเลาะเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันซึ่งตอนนี้ในสังคมอาจารย์ก็เดินโดนหนักมากเหมือนกันในช่วงนี้คนก็ใส่ร้ายบ้างด่าบ้างเกลียดชังบ้างด่ายันโคตรพ่อโคตรแม่นะทุกวันนี้นะด่าหมดอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าจะอยู่เฉยเหรอก็ด่าสิจะเหลือเหรอ <laughs> แต่เราตำหนิติติงตามธรรมเราไม่ได้เอาอารมณ์เข้าไปร่วมแต่อาจารย์เนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใช้คำรุนแรงแต่ความเป็นจริงเราแค่หยิบยืมอาการเหล่านี้ออกมาใช้ในยุคปัจจุบัน คำถามคืออาจารย์ไม่ได้โกรธเกลียดใครนะ ดูตัวอย่างอย่างพระปีนเสาไฟ ธรรมะคืออะไร ขอบคุณอาจารย์ถามอาจารย์ทุกวันว่าธรรมะคืออะไรอะนะ ไม่รู้ <laughs> ถามอยู่ได้ไม่จบไม่สิ้นอะนะพระปีนเสาไฟล่าสุดก็เมื่อวานที่ท่านโดนทำร้ายอะนะที่โดนถีบไปหน้าคว่ำไปนะคือได้ไม่รู้ดูข่าวหรือเปล่านะไม่เห็นใช่ไหมคืออาจารย์เนี่ยไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ ปกติจะเป็นพิธีกรอาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่รอบเนี้ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ผมพุทธอย่างพี่วันนะที่ไม่ใช่จิตดีนะก็สัมภาษณ์ มีอาจารย์จตุรงค์จงอาสาคนหนึ่งมีอาจารย์แล้วก็มีพระประหลัดปีนเสาไฟ ก็ไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ออกรายการตามปกติก็โต้วาทะกัน ในโต๊ะข่าวแต่เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเราพูดตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงแม้ท่านจะพยายามลบหลู่ดูหมิ่นใส่ร้ายป้ายสีเราเรียกอาจารย์ว่าคนตื่นกระโถนนะ แล้วก็พยายามอะไรหลายอย่างแต่อาจารย์ก็ไม่ว่าท่านอาจารย์ก็ยังยกมือไหว้ท่านกราบท่านวันที่ไปออกรายการโหนกระแสก็ยังถวายหนังสือพุทธวจนะ5 เล่มจากหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยให้ท่านด้วย เมื่อวานนั้นเนี่ย อาจารย์เนี่ยสัมภาษณ์ในรายการ เนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บก็ออกมาสัมภาษณ์ด้านนอกนักข่าวมาสัมภาษณ์อาจารย์ก็สัมภาษณ์ก่อนพระประหลัดท่านนั่งรอในห้อง แล้วอาจารย์เนี่ยก็ต้องรีบไป เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเพื่อไปบรรยายธรรมต่อวันนั้นปิ่นเกล้าก็ห้างแตกเหมือนกัน แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยมารู้ข่าวตอนกลับถึงบ้านว่าพระประหลัดเนี่ยออกจากรายการมาเนี่ยท่านโดนทำร้ายก่อนขึ้นแท็กซี่ ก็คือโดนถีบแล้วก็คว่ำไปเลยตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เหมือนตรงเนี้ยถลอกเป็นเลือดแล้วอาจารย์ก็มาดูข่าวตอนกลางคืนประมาณ 2 ทุ่มแล้วเพิ่งรู้ แล้วก็เวลารู้เสร็จปุ๊บเนี่ย อาจารย์ก็รีบติดต่อทนายพัฒน์รู้จักทนายพัฒน์ใช่ไหมทนายพัฒน์เนี่ยเขาจะคอยไปแบบเป็น FC อาจารย์นะบางทีอาจารย์ไปไหนเขาก็จะตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอเราติดต่อทนายพัฒน์ได้เนี่ยก็เลยถามเพราะว่าทนายพัฒน์เป็นคนเดียวที่ติดต่อกับพระประหลัดได้ เขาคบกันอยู่2 คนนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่าพระประหลัดช่วยไม่ใช่พระประหลัด ทนายพัฒน์รบกวนขอเลขที่บัญชีของหรือว่ายาวัจกรของพระประหลัดให้หน่อยเขาก็ไปขอมาแล้วอาจารย์ก็โอนเงินบอกว่าอันนี้ให้เป็นถวายเป็นค่ารักษาเผื่อว่าท่านจะไปหาหมอเผื่อเป็นอะไรก็ถวายไป 5,000 เพื่อช่วยเหลือท่านอะไรเงี้ยคือเราเห็นแล้วเราสงสารมันน่าสลดสังเวชจากการโดนทำร้ายในครั้งนี้มันไม่ควรเป็น คือเป็นคนพุทธแม้แล้วคือมันอยู่ในผ้าเหลืองแล้วเป็นพระอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแม้ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำตัวไม่น่าเคารพนับถือเลยก็ตามแต่สุดท้ายท่านยังเป็นพระ แล้วการกระโดดถีบแบบนั้นเนี่ยมันไม่สมควรเพราะอย่างน้อยสุดท้ายมันเป็นพระเหลืองไงคือควรจะมีความเคารพต่อสมณะสารูปเพราะท่านไม่ได้ปาราชิกท่านยังมีความเป็นพระสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ในศีลเนี่ยอันนี้ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเรากลับมาคิดว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้าทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ออกจากพระเป็นหลักแล้วมันเริ่มจะออกจากฆราวาสพระเป็นหลักก็หายากมากขึ้นแต่ทีนี้ก็จะมีอาจารย์ก็ยังเห็นว่าโอเคยังมีที่พึ่งที่พึ่งพิงก็คือครูบาอาจารย์หลายคนอย่างที่อาจารย์จะไปบวชอยู่เนี่ยอาจารย์ก็จะไปบวชอยู่กับหลวงพ่ออินถวายเจ้าวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีเราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็วิ่งเข้าไปหาแล้วที่เรามีเห็นอีกก็มีพระอาจารย์สมทบวัดกลางบางปะมาสุพรรณเราก็เข้าไปกราบเข้าไปแล้วเพราะท่านค่อนข้างคล่องแคล่วในหลักธรรมหลักวินัยมากแล้วเราก็ไปกราบหลวงตาสินทรัพย์ หลวงตาสิ้นคิดนะก็ไปกราบท่านมาก็ไปคุยคือใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาที่กำลังช่วยกันเผยแผ่จะผิดจะถูกว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ด้วยความที่ท่านกำลังทำประโยชน์สอนเนื้ออรรถธรรมอยู่เราต้องเข้าไปกราบท่าน
สายไม่มี 29
ก็เอาไป
29 26 แล้ว
แล้วก็มีพระพยอมที่มีข่าวเรื่องหนี้สินอยู่ใช่ไหมที่ดินครอบครองปรปักษ์โดนปรับแพ้คดี
สาย
1.9 ล้านบาทวันที่ 5 อาจารย์ก็จะเอา1.9 ล้านเนี่ยไปถวายท่านตอนนี้รู้สึกจะ2 ล้าน2 ล้าน 9เข้าไปถวายท่านเพื่อช่วยปิดหนี้สินที่ดินเพราะว่าฟังท่านพูดแล้วมันน่าสลดสังเวชท่านไม่มีตังค์ในการไปชำระท่านบอกว่าจะแบ่งชำระ4 งวดเงิน1.9 ล้านอาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปิดให้ก็จะเอาเงินไปถวาย2 ล้านวันที่ 5ก็รับปากท่านไว้ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเริ่มทำประโยชน์เพื่อสังคมแล้วในระหว่างที่อาจารย์ไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเวลาอาจารย์ไปบรรยายเนี่ยอาจารย์มีเจตจำนงในการมันมีข้อดีของชื่อเสียงนะ เวลาวันหนึ่งที่อาจารย์ดังขึ้นมาเนี่ยมันทำให้อาจารย์มีโอกาสในการเผยแผ่ธรรมะได้เป็นวงกว้างขึ้นจากเดิมเนี่ยเราไลฟ์สดอย่างเดียวไลฟ์สดไลฟ์สดด่าด่าด่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ดัง หลายคนก็ด่าอาจารย์ว่านี่มันเป็นไปได้ยังไงวงการประเทศชาติบ้านเมืองด่าจนได้ถ้วยรางวัล มันมีครั้งแรกในประเทศในประวัติการเนี่ยด่าจนชนะเลิศขนาดนี้เนี่ยนะ ด่าจนตื่นทั้งประเทศเนี่ยนะ แต่อย่างที่บอกว่าอาจารย์ด่าเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ด่าเอาเป็นเอาตายอาจารย์ไม่ได้ด่าเพราะเกลียดชังหรือรังเกียจเดียดฉันใครอาจารย์ด่าต่อสันดานความเลวความชั่วของบุคคลนั้นอาจารย์ด่าต่อกิเลสตัณหาที่มันค้างคาอยู่ในใจของคนประเภทนั้นๆเพราะฉะนั้นเวลาคนเข้ามาหาอาจารย์เวลาอาจารย์ตอบคำถามอาจารย์ไม่ได้สนใจที่ตัวบุคคลอาจารย์สนใจแค่คำถามเขาหยิบคำถามเขามาด่าเพื่อสอนคนที่มีสันดานแบบนี้เลิกการกระทำแบบนี้ได้แล้วสำรวมระวังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งในการใช้ชีวิตสำรวมระวังในหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้าเดินออกจากความเห็นผิดก้าวสู่ความเห็นที่ถูกต้องออกจากไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งความหลับไหลก้าวเข้าสู่พุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการตื่นรู้ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าชีวิตจะมีความสุขมากจะมีความทุกข์น้อย แล้วจะก็มาเจอพระอาจารย์ต้นธรรมนาวาซึ่งอาจารย์รู้สึกวันนี้ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มปิติยินดีที่ท่านเมตตาให้อาจารย์มากราบแล้วก็มีโอกาสได้เจอสักทีหลังอาจารย์ก็วางตามเหตุตามปัจจัยเนาะเพราะว่าช่วงนี้คิวมันแน่นมากมีงานทุกวันเมื่อวานโคราชก็ออกขึ้นเครื่องออกแต่เช้ากลับถึงบ้าน4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าจะได้นอนตี 1ตี 2ก็ตื่นตี 4ตื่นแล้วตี 4ตื่นมาก็บินมาสนามบินวันนี้ก็กลับ5 โมงเย็นพรุ่งนี้ก็มีงานอีกอาจารย์มีงานยาวยันเมษายนอย่างเงี้ยมันยาวมากมันมีทุกวันวันละ2 งาน 3 งานแล้วแต่วันอย่างเงี้ยมันวุ่นวายไปหมดทุกวันนี้แต่โอเคเราเห็นประโยชน์ในการทำประโยชน์พระศาสนาปีสุดท้ายในฐานะฆราวาสก็พูดกล่าวตามธรรมอะไรที่เราผิดพลาดก็เข้าไปกราบขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขัดเกลาเราผู้เป็นพหูสูตรคล่องแคล่วในหลักธรรมหลักวินัยนะเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอรรถพยัญชนะอย่างยกตัวอย่างพระอาจารย์ต้นอย่างเงี้ยก็เข้าไปหาวันนี้คงไม่ได้มีเวลามากแต่วันหนึ่งวันหน้าเนี่ยก็คงจะหาโอกาสในการเข้าไปกราบแล้วก็สนทนาธรรมกับท่านอะไรที่เราผิดพลาดก็ขอถึงซึ่งความสำรวมระวังคืนต่อธรรมให้ท่านตำหนิติติงเราเป็นผู้ชี้โทษแก่เราขัดเกลาเราเราจะได้บอกสอนธรรมกล่าวธรรมให้ถูกต้องยิ่งขึ้นไปอาจารย์พยายามวิ่งเข้าไปหาครูบาอาจารย์และท่านเนี่ยตำหนิอาจารย์ว่าอาจารย์มีข้อบกพร่องตรงไหนอาจารย์จะรับไว้และพิจารณา แต่ถ้าสไตล์เนี่ยคงไม่เปลี่ยนนะแต่ถ้าเปลี่ยนคำเนี่ยจะเปลี่ยนให้ คำว่ามึงว่ากูคงยังไม่ยุติตรงนี้นะเอาไว้บวชพระก่อนก็ยุตินะเราอาศัยแค่คำเหล่านี้มาใช้ในการดุด่าว่ากล่าวแต่ปกติอาจารย์ไม่พูดมึงพูดกูกับใครนะ เวลาคุยตามปกติเจอหน้ากันเนี่ยไม่มีคำพวกนี้แต่เราอาศัยคำเหล่านี้พูดให้มันดูตลกให้มันดูน่าสนใจเป็นเหมือนเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเหมือนเพื่อนคุยกันมึงกูให้มันดูกันเองอ่ะแล้วมันก็เห็นว่าคนก็แห่แหนเข้ามาหาอาจารย์เยอะมากเมื่อเข้ามาใกล้หลักคำสอนพระเจ้าคือเมื่อมีความศรัทธาแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปนั่งใกล้ๆเมื่อเข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วเขาจะเงี่ยโสตลงฟังเมื่อเขาเงี่ยโสตลงฟังแล้วเนี่ยเขาจะตั้งใจที่จะฟังธรรมนั้นแล้วนำหลักธรรมนั้นกำหนดไว้ในใจคือโยนิโสมนสิการใคร่ครวญตามหลักธรรมนั้นจนเขาสามารถนำหลักธรรมนั้นไปใช้ประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเขาได้นั่นคือหลักเหตุหลักผลในการที่กลุ่มคนตื่นธรรมออกมาแสดงธรรมะพระเจ้าเพื่อให้คนเนี่ยตื่นรู้ตื่นตัว ได้กลับเข้ามาในหลักคำสอนกลับเข้ามาหาศาสดาของตัวเองกลับมาพึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ใช่ไปหาที่พึ่งผิดที่ไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐเป็นที่พึ่งที่ไม่สามารถพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการร้องไห้น้ำตาไหลพลัดพรากผิดหวังจากของเป็นที่รักแก้ไม่ได้แต่การพึ่งในพระรัตนตรัยสูงสุดเนี่ยมันเป็นคุณธรรมของโสดาบันเป็นการพึ่งพิงที่สามารถทำให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายและความเดือดเนื้อร้อนใจทุกอย่างทุกประการได้อาจารย์ก็ฝากทุกคนขอให้พวกเราเนี่ยอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวพระองค์บอกว่าใครก็ตามที่ศรัทธาพระองค์โดยส่วนเดียวไม่เป็นฐานะที่เป็นไปได้เลยที่บุคคลนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ขอให้เราอย่างลงมั่นในพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะเดินลงบ่อโคลนอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปก็จะเดินลงบ่อโคลนตามพระองค์ไปเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าจะไม่พาของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยลงสู่ที่ต่ำโดยเด็ดขาดจะไม่พาบุคคลเหล่านั้นสู่ความชิบหายไปแน่นอนจะมีแต่ความเจริญขึ้นอย่างเดียวไม่มีความตกต่ำลงเลยดังนั้นก็ขอฝากให้พวกเราเนี่ยระลึกนึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง อย่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยแก้ไขความเห็นผิดดำเนินทางที่ถูกต้องตามหลักคำสอน อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีสัมมาทิฏฐิแบบนี้ถูกต้องแล้วและก็อย่าลืมศึกษาได้ยินได้ฟังปฏิบัติแล้วอย่าลืมนำมากับปฏิบัติที่ตัวเองด้วยเพื่อให้เกิดผลของการปฏิบัติคือปฏิเวทก็ขอฝากอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการมาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขออนุโมทนาที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันฝึกปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ขออนุโมทนาให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อยในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนจะสาธุ
ขออนุญาตถามอาจารย์เบียร์คำถามหนึ่งได้ไหมคะ
จ้า เดี๋ยวถามก่อนคำถามต้องโดนกระโถนไหม
ไม่กลัวค่ะยอม
โอเค
ท่านหายไปไหนมาทำไมถึงจะมา ประกาศความการตื่นธรรมในปีนี้ในยุคนี้ต้องบอกกันเลยว่าแป้งเคยตอนแรกที่แป้งมาจะออกรายการตีสิบเรื่องเปลี่ยนมูล
จริง
มีคนห้ามบ้างเลยนะ
อืม
ห้ามเลยว่าอย่าอย่าอย่าจะเป็นภัยกับตัวเองแต่พอมันมาวันนี้แป้งเจอคลิปอาจารย์เบียร์แป้งแบบโอ้ my god ทำไมคนแบบนี้ไม่มาพูดเรื่องนี้มาเมื่อหลายปีที่แล้ว
อืม อืม
เรียนสอบถามค่ะ
คือก่อนหน้านี้อาจารย์มีมิจฉาทิฏฐิมากมีความเห็นผิดเพราะเราเคยเป็นหมอดูร่างทรง เราเคยเป็นหมอดูร่างทรงเราก็เป็นสุดเหมือนกันเราหาเลี้ยงชีวิตตัวเองด้วยวิธีการแบบนี้ พอเวลาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆแต่การปฏิบัติของเราเนี่ยเราปฏิบัติเพื่ออยากมีฌานบารมีในการมองเห็นดวงชะตาคนได้แม่นขึ้น หลักการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเราปฏิบัติไปศึกษาไปมันเอียงออกมันไม่ได้เข้าไปในหาในทางที่เราต้องการแต่มันเอียงออกมาหาสัมมาทิฏฐิแทนเพราะเราเดินไปตามธรรมเนอะเราก็ปฏิบัติไปบวกกับอาจารย์เนี่ยฟังหลวงตามหาบัวในการปฏิบัติสมถะวิปัสสนา ตอนแรกเนี่ยเราอ่านตำราเราไม่เข้าใจจนเราเข้าใจว่าอ๋อสมถะทำแบบนี้วิปัสสนาทำแบบนี้แบ่งแยกออกเป็นคนละก้อนไม่ได้เอามาปะปนกันเราก็เริ่มฝึกปฏิบัติจนมันเริ่มพอจะมองเห็นตามความเข้าใจตามหลักคำสอนตามหลักพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนได้เราก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มวันหนึ่งพอเราพอจะมีเข้าใจหลักคำสอนได้พอจะมีปัญญาเกิดขึ้นได้บ้าง
มาแบบ บังเอิญครับมาแบบโบ๊ะบะมาก มาเจอพระอาจารย์ต้น
ก็ละทิ้งความเห็นผิดในวันรุ่งขึ้นที่อาจารย์เข้าใจเนี่ยอาจารย์ก็ปฏิเสธเรื่องร่างทรงหมอดูอีกเลยแล้วก็คืนเลยไม่เอาอีกแล้วก็ปฏิเสธลูกศิษย์ลูกหาที่จะนัดดูดวงไว้วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือปฏิเสธทั้งหมดนับจากวันนั้นอาจารย์ก็เลยตัดสินใจจะไปบวช
ที่วัดอะไรวะเนี่ย วัดยางกวงเชียงใหม่
แต่ยังไม่ได้บวชคือไปอยู่เป็นผ้าขาว7 วัน บวชไม่ได้เพราะอะไรมันมีภาระหนี้สินสิตอนแรกมันจะไปไงเพราะมันเห็นเนี่ยมันก็อยากจะไปแล้วแต่เราพังทิ้งภาระหนี้สินไม่ได้คำถามคือ
ที่ที่สามแบบโบบะบังเอิญมาก
เวลาท่านถามเราว่ายังเป็นหนี้ไหมจะตอบยังไงว่ายังเป็นหนี้อยู่มันตอบไม่ได้ถ้าตอบก็เท่ากับโกหกเราโกหกไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ต้องไม่สำรวมระวังในธรรมสุดท้ายแล้วเราก็เลยถอยกลับมา
วัดยวงกวง ยางกวงหรือยวง
ยางกวง
ก่อนกราบลาหลวงพ่อ
กวง
ยางกวง
ว่าขอไปเคลียร์หนี้สินภาระทางโลกให้จบเวลาเคลียร์เสร็จปุ๊บ
ขึ้นเครื่อง
มันก็มีโอกาสว่าโอเคเราเคยมีความเห็นผิดอยากมีความเห็นถูกต้องแล้วเราเดินออกมาได้เนี่ยเรามีความสุขมากในปัจจุบันมีความทุกข์น้อยมากจึงตัดสินใจอะไรสอนแล้วกันก็สอนมาเนี่ย2
5โมง
ปีแล้วแต่ช่วงแรกมันไม่ดังอ่ะ
ตกเครื่องงานเข้าเลยนะค่าตั๋วโคตรแพงอ่ะ
มันมาดังเอาเดือนที่ผ่านมา2 ที่ผ่านมาเนี่ย
จังหวะมันคือใช่เลยอะค่ะ
เชียงใหม่
ใช่เสาไฟฟ้าหน้าบ้าน เสาไฟฟ้าหน้าบ้านคือทำให้อาจารย์ดังเลยพลุแตกเลย
โอเคค่ะ ค่ะก็
โอเค
คนก็เข้าใจอะค่ะก็จริงๆแล้ว
TikTok
ในนามทีมธรรมนาวาแล้วนะตอนนี้ไลฟ์เพจนะทุกคนคงงงว่าอยู่ดีๆอาจารย์เบียร์โผล่มาจากไหนแต่ตัวแป้งเองเนี่ยแป้งก็ลองมาหลายทางแล้วก็มาจบที่ทางนี้เพราะว่าครบจบที่เดียว
อ่า เออ
หนทางลัดสู่ปรินิพพาน
เออถูกต้อง
นะคะพอเจอคนที่ลุกขึ้นมากล้าพูดสัจจะความจริงว่าอย่าหลงผิดเลยไม่มีพลังอะไรเหนือองค์คุณพระรัตนตรัยอะแป้งดีใจ
อืม สาธุสาธุ
นะคะก็ท่านใดที่เผยแผ่ธรรมที่เป็นหลักธรรมนาวาวังแป้งขอเป็นกำลังใจช่วยทุกท่าน
สาธุสาธุอนุโมทนาจะอนุโมทนาทุกคนจะสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ เดี๋ยวขอบคุณอาจารย์เบียร์นะคะที่ เมตตาไลฟ์ให้ไลฟ์เพจลงธรรมนาวาลานานะคะโอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เบียร์นะครับ
เดินทางกลับปลอดภัยค่ะ